นั้น ให้นานขึ้น ให้แน่นขึ้น เข้าไปสู่ความนิ่งนี้บ่อยๆ ทำบ่อยๆมันก็จะนิ่งได้ง่ายขึ้น พอใจมันหยุด ถูกส่วนเข้า เราจะรู้สึกว่าเราในใจเรามันจะเกลี้ยง เกลี้ยงเกลี้ยง เหมือนถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ และมีความพึงพอใจ สูงเพิ่มขึ้น มีปริมาณในความพึงพอใจเพิ่มขึ้น เมื่อเราหยุดได้แล้ว
กราบนมัสการท่านประธานสงฆ์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ท่านผู้มีเกียรติและยอดกัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่านครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นงานสัมมนาคณะสงฆ์เก้าจังหวัดภาคเหนือเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในโครงการทอดกฐินสามัคคี สามหมื่น วัดทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดให้มีขึ้นตรงกับวันพุธที่ หก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ กัลยาณมิตรสายพินสุคันธา ประธานศูนย์กัลยาณมิตรล้านนา ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวต้อนรับเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้มาประชุมพร้อมกัน ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้ ขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดท่าตอนพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระเถรานุเถระและคณะสงฆ์ที่เคารพทุกรูป เรียนท่านผู้มีเกียรติ และท่านพุทธศาสนิกที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันกัลยาณมิตรสายพินสุคันธา ประธานศูนย์กัลยาณมิตรล้านนา มีความยินดีและขอกราบถวายการต้อนรับพระมหาเถระ พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปที่ได้เมตตาเดินทางมาร่วมงานสัมมนาคณะสงฆ์เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ประกอบด้วยคณะสงฆ์ เก้า จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ นครสวรรค์ น่าน พะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง และลำพูน ซึ่งจัดขึ้นภายใต้โครงการ กฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัด กฐินสร้างวัด วัดสร้างคน ชุมชนพุทธเข้มแข็ง เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้กลับมามั่นคงเจริญรุ่งเรือง และเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนได้อย่างยั่งยืน การสัมมนาคณะสงฆ์เปรียบเหมือน สังฆสามัคคีธรรม ที่เป็นรากฐานสำคัญในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะโครงการ กฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ซึ่งไม่ใช่เพียงการทำบุญใหญ่ แต่เป็นโอกาสสำคัญที่คณะสงฆ์จะได้ร่วมกันศึกษา ปรับแนวทาง และสร้างความเข้าใจอันดีในการทำงาน เพื่อพระพุทธศาสนา อย่างเป็น เอกภาพ จึงเป็นก้าวสำคัญที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั้งสังฆมณฑล เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้พุทธบริษัทสี่เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ดิฉันในนาม ประธานศูนย์กัลยาณมิตรล้านนา และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโย กราบถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ทุกรูป เข้าสู่มหาสมาคมสัมมนาคณะสงฆ์ เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาภาคเหนือในครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติเป็นยินดียิ่ง กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง
สาธุ กราบขอบคุณนะครับกัลยาณมิตรสายพินสุขันธาประธานศูนย์กัลยาณมิตรล้านนาผู้แทนคณะกรรมการจัดงานนะครับ และในลำดับต่อจากนี้ไป ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบอาราธนาครับ ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาเจ้าคณะพระสังฆาธิการและคณะสงฆ์ทุกรูปได้เมตตาลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระรามหลวงท่านจะได้เป็นเมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและนำบูชาพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามา มิ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมะกรังกโรมะเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะ
ภะคะวะ อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
กราบ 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 และในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดท่าตอนได้เมตตาเป็นประธานในการเปิดงานสัมมนาคณะสงฆ์เก้าจังหวัดภาคเหนือเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบอาราธนาครับ นิมนต์นั่งลงครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและยอดกัลยาณมิตรทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระวิชิรกิจโสพลเจ้าคณะอำเภอฮอดเจ้าอาวาสวัดบ้านขุนได้เมตตาเป็นผู้แทนคณะสงฆ์น้อมถวายทูตเพ็ญแผ่สักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ และขอกราบอาราธนาพระครูสมุธานินปุญญนันโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เป็นผู้แทนคณะสงฆ์ได้เมตตา ถวายธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์เป็นลำดับถัดไปครับ